น้องบอมตื่นแล้ว น้องบอมตื่นแล้ว
นอน
น้องบอมตื่นแล้วใช่ไหม
นอนก็
ตื่นมาดูลิเวอร์พูล น้องบอมตื่นมาดูลิเวอร์พูล
จริงเหรอ
จริง น้องบอมตื่นมาดูลิเวอร์พูล ใช่ไหม ใคร ใครลูก พ่อกลับบ้านมากินข้าวเสร็จน้องบอมตื่นเลย ตื่นมาดูลิเวอร์พูลเลย ใช่ป่ะ
แต่กินแซนด์วิชอยากกินเลย
แล้วจะก้มไปไหนอะลูก หนูจะก้มไปไหนอะ น้องบอมจะก้มไปไหนอะลูก ไปดูลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซ
อยู่กับพ่อก่อนนะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวแม่มากับพี่บิว
อยู่ไหน ไม่อยู่กับพ่อก่อน
เดี๋ยวแม่มา อยู่กับพ่อก่อนเดี๋ยวแม่มานะ
แม่ไปไหน
ไปเซเว่นเดี๋ยวมา
เออ โอ้โหตอบง่ายอะ ถามพ่อยังอะ ฮะ ถามพ่อยังอะ ให้แม่ไปเซเว่นกับพี่บิวเนี่ย น้องบอมถามพ่อยังอนุญาตเนี่ย ลูก
ทุกคนจะไปไหนต้องอนุญาตบอม ต้องขออนุญาตน้องบอม
ต้องขออนุญาตน้องบอมก่อน
ใช่ ถ้าน้องบอมไม่อนุญาตทุกคนห้ามออก
เออ เดี๋ยวมานั่งดูบอลกัน ใช่ไหม นั่งแบบนี้ดีกว่า แม่ไปเซเว่นซื้ออะไร ฮะ ด้วย ไม่เอา ไว้ออกมา ไอตูดหมึก เดี๋ยวเช็ดออกก่อน เช็ดออกเสร็จแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ลิเวอร์พูลมาแล้ว ใครลงสนามมั่ง ดูดิ วันนี้ลิเวอร์พูลใครลงสนามมั่ง บ๊อบบี้ลงเปล่า บ๊อบบี้ลงด้วย อาริซอนก็ลง เอาไม่เอาแล้ว เอาจะให้อุ้มเดินเล่นแล้วใช่ไหม ไปเดินเล่นไปเดินเล่นเดี๋ยวไปเดินเล่นกันเนาะ